สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมนะครับ accessory นะครับหรือว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเนาะวันนี้มาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของ Ford นะครับวันนี้มาในชุดที่ไว้ใช้ป้องกันใต้ท้องรถ นะครับ เป็นการป้องกันเลยนะ protect ใต้ท้องรถอย่างเต็มที่นะครับก่อนพาไปชมฝากลูกค้าทุกๆท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ วันนี้นะฮะลูกค้าผม ตอนซื้อรถไปเนี่ยนะครับเรา สั่งอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปแล้วนะครับแต่ด้วยความที่มาไม่ทันนะครับเพราะว่าเวลามันบีบเนาะแล้วมันเป็น accessory ที่เป็นเหมือนแบบ order by order นะครับก็เลย มาไม่ทันแต่วันนี้ อุปกรณ์มาแล้วนะครับก็เลยพาลูกค้ามาติดนะครับมันก็จะเป็นตัวกันใต้ท้องของ Ford แบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่ ไว้สำหรับสายออฟโรดนะครับไว้สำหรับสายออฟโรดก็จะเป็นนี่ตัวนี้นะสีเงินเงินแบบนี้นะครับ ชุดกันใต้ท้องของ Ford เนี่ยนะครับ มีจำหน่ายนะครับ2แบบ นะครับ2แบบ1ที่เป็น ออฟโรดแพ็กเกจในสมัยก่อนเนาะตั้งแต่ Ford เปิดตัวมาก็จะมีคำว่าออฟโรดแพ็กเกจมาก็คือจะเป็นชุดที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นแผ่นเหล็กสีดำๆอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เป็นแผ่นเหล็กสีดำๆนะครับเอาไปใส่ได้ทั้งขับ2และขับ4นะ ถ้าเป็นขับ2ก็ติด2ชิ้นหรือสูงสุด3ชิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นขับ4นะครับก็ติด 1 2 3ชิ้นหรือสูงสุด4ชิ้นขับ4จะเยอะกว่าขับ2นะครับในการติดเรื่องของตัวการกระแทกใต้ท้องนะครับ เพราะว่า1นะครับตัว ขับ2กับขับ4ต่างกันมันจะมีตัวเรื่องของเกี่ยวกับตัว transfer เนาะที่เปลี่ยนเป็นตัวขับ2ขับ4นะครับก็จะต่างกันตัวนั้น อ่ะนี่ เริ่มต้นก่อนนะครับสำหรับคนงบน้อยงบประหยัดนะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับถ้าเกิดใครติดตามช่องก๊อฟตลอดก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าลูกค้าติดกันเยอะนี่เห็นปะ เป็นเหล็กเนาะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ นะครับ นี่แล้วก็ การมอเตอร์พวงมาลัยนะครับคือชิ้นนี้ที่เป็นแผ่นนะครับ แล้วถ้าเป็นตัวที่มีขับ4เขาก็จะมีนี่ เขาก็จะมี transfer มีเป็นแผ่น transfer นะครับเพื่อที่จะ เนี่ยติดตั้งตรงนี้ นะครับจะติดตั้งตรงนี้นะครับอีกแผ่นหนึ่งแผ่นใหญ่กว่าฝ่ามือนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ ถังน้ำมัน นะครับถังน้ำมัน เขาจะมีตัวพลาสติก ครอบออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นการเสริมนะครับอีกชั้นหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของเอเวอเรสต์นะตัวกันถังน้ำมันมันมีมาแล้วนะครับมีมาแล้วนะครับนี่เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่เราเห็นกันตามทั่วไปเป็นตัวเบื้องต้น นะครับตัวเนี้ยนะครับใช้งบไม่แพงนะครับเลือกได้เป็นชิ้นๆจะติดแค่กันแข็งก็ได้หรือเราไม่ติดกันแข็ง ใช่ปะเราติด กันมอเตอร์พวงมาลัยแล้วใช้ตัวกันแข็งที่เป็นพลาสติกเดิมก็ได้นะครับใช้เป็นตัวพลาสติกเดิมก็ได้เนาะ หรือถ้าเกิดใครที่จะใช้ตัวหน้าเป็นพลาสติกเดิมแล้วติดกันแข็งติด transfer ก็ได้นะครับ ถังน้ำมันจะติดไม่ติดก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับเราตัวนี้มันจะเลือกเขาเรียกอะไรครับชุดเริ่มต้นเนี่ยจะเลือกชิ้นได้นะครับจะเลือกชิ้นได้1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นสูงสุด4ชิ้นนะครับอ่ะ ตัวนู้นราคา ไม่ถึงหมื่น6-7 พันมั้งนะครับราคาผมไม่ชัวร์นะเพราะผมติดมานานแล้ว 6-7 พันนะครับ จนมาตัวนี้นะครับนี่เห็นป่ะเป็นของ ARB เนาะ ARB ก็จะมีมานะครับ เป็น3ชิ้นนะครับเป็น3ชิ้น เลยไม่มีเลือกชิ้นนะครับไม่มีแยก1แยก2แยก3นะก็จะมี3ชิ้นเลยก็คือ ชิ้นที่เป็นกันแข้งสีเงินเงินเนี่ยใช่ไหมครับแล้วก็ชิ้นที่เห็นไหมตรงพี่เบนซ์อะเนาะ พี่เบนซ์กับน้องออยที่จับอยู่อันนั้นจะเป็นตัวกันเรื่องของตัวมอเตอร์พวงมาลัย นะครับ ชิ้นมันจะใหญ่กว่านะ ยาวแล้วก็ต่อไปจนชิ้นสุดท้ายอะครับเขาก็จะไปกันยันเกียร์เนี่ยตรงช่วง transfer กันยาวไปนะครับนี่ชิ้นนี้ เห็นไหมนี่ที่น้องออยแกะอยู่ หนามาก เห็นไหม อันนี้หนักกว่าตัวนั้นเยอะไหมออย เห็นไหม ตัวนี้หนักมากนะครับหนักมากนะ ต้องใช้อย่างน้อยๆ2คนติดนะ2 ถึง 3คนติดนะแต่ถ้าเกิดอย่างคันที่พาไปดูเมื่อกี้นะครับคนเดียวติดได้นะ อ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเราใช้นะครับเราชอบว่าเราจะติดแบบไหน เดี๋ยวตอนติดเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่านี่ต้องใช้ระยะเวลาในการติดแต่ผมบอกได้เลยนะว่ามันหนามาก ดูดิ ดูกับนิ้วผมดูความหนาดิ เห็นปะ หนามาก นะครับ นี่ การติด accessory นะครับที่เป็น ของ Ford ที่เป็นใต้ท้อง2อันเนี้ยนะครับข้อดีคือเขามีรับประกันจาก Ford นะครับมีรับประกันจาก Ford ก็ตอนเข้าศูนย์ เช็คระยะถ้าอะไรที่เป็นของ Ford นะครับเขาก็จะดูแล ทำอะไรที่แบบ ต่อเนื่องได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราเกิดเราไปติดพวกใต้ท้องของข้างนอก นะครับผมไม่ได้บอกว่าไอ้ของข้างนอกมันไม่ดีสู้ของ Ford ไม่ได้นะอันนั้นผมไม่เคลมแล้วกันครับขึ้นอยู่กับคนมองเนาะ แต่การที่เราไปติดของข้างนอกสมมุติว่าตอนเข้ามาเนี่ยใช่ไหมครับตอนเขาจะไปทำอะไรเนี่ยถ้าอย่างบางคนที่ติดมาแบบปื้ดยาวๆเนี่ย ทางเขาจะไม่ดูให้นะทาง Ford เขาจะไม่ดูให้นะครับไม่ดูให้ไม่ไปยุ่งกับตรงส่วนที่เราไปเปลี่ยนมา เพราะอะไรเพราะว่าบางทีอ่ะ ตอนเราไปทำอ่ะเราไม่เคยทำเราไม่มีคู่มือเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับตอนมันเสียหายเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็น ทางศูนย์แล้วก็น้องๆพนักงานต้องรับผิดชอบซึ่งมันเป็นนโยบายของ Ford อยู่แล้วครับอะไรที่เปลี่ยนมานะครับ เขาจะไม่ยุ่ง นะครับอย่างถ้าเกิดเราไปติดใต้ท้องของข้างนอก Ford ก็จะไม่ยุ่งเลยนะครับ ตอนยกรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาก็จะทำแค่นั้นอะไรที่ให้เขามาดูจากข้างล่างขึ้นข้างบนเขาก็ดูได้เท่าที่เขาเห็นนะครับดูได้เท่าที่เขาเห็นอย่างล้ออย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าเกิดเรา ใส่ล้อของ Ford ใช่ปะ เขาก็จะสลับยาง ถ่วงล้อให้ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเอาล้อแต่งยางแต่งเขาก็ไม่สลับยางถ่วงล้อให้ก็เหมือนกันนะครับตัวใต้ท้องหรืออ c เซสซอรี่ตรงอื่นก็เหมือนกันเนาะอ่ะวันนี้ก็จะเลยพามาดูนะเรื่องของอ c เซสซอรี่นะครับที่เป็นใต้ท้องทั้งสองแบบนะครับก็ มีแบบรุ่นเริ่มต้นนะครับกับรุ่นที่ ลูกค้าเขาเรียกอะไรครับเอาไปลุยหนักๆนะถ้าเกิดเราไม่ลุยหนักเราใช้รุ่นเหมือนที่ผมพาไปดูรถผมก็ได้นะครับไม่ถึงหมื่นแต่ถ้าเกิดใครลุยออฟโรดสายหนักๆต้องการแบรนด์ที่เป็นมาตรฐานระดับโลกก็นี่เลยครับ ARB นะครับเรามีจำหน่ายนะครับเราพร้อมติดตั้งเนาะเพราะว่าเราติดตั้งพวกนี้ accessory แท้อย่างเงี้ยครับกันเป็นประจำอยู่แล้วนะแล้วก็ทางผมส่วนใหญ่ตอนผมเสนอก็จะเป็นของพวกนี้นะครับเป็นหลักก่อนนะครับก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าลูกค้าจะติดแบรนด์ไหนลองดูนี่ ว่าติดใต้ท้องทีเดียวผมใช้ช่างบริษัทผมทั้ง4คนอ่ะ ใช้ทั้งช่างใช้ทั้งหัวหน้าช่าง นะครับมันหนักจริงๆนะ เนี่ยดูดิ 3-4 คนติดนะครับแต่ว่าแน่นอนครับอันนี้คุณเอาไปลุยออฟโรดได้เต็มที่เพราะว่าด้วยเรื่องของความหนาได้เรื่องของมาตรฐานนะครับมี นะฮะอ่ะอันนี้เขากำลังยิงแล้วเดี๋ยวผมลองดู ดูสิเห็นไหม นี่คือระยะของเขา นะครับ นี่มาขอรบกวนเขาเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับนี่มันจะปิดครอบตัวเกียร์ไปเลยนะเห็นไหมครับเขาจะมีคานมาให้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ปิด ครอบไปเลย เนาะ ก็จะต่างกัน นะ ที่พามาดูนะครับพามาดู ตัวการใต้ท้องนะครับของ Ford กับของ ARB ต่างกันยังไงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะซื้อรถหรือออกรถไปแล้วนะครับแล้วจะเล่นออฟโรดจะลุยหรือจะต้องการป้องกันปกป้องรถคุณเพิ่มนะครับ เสียงดังมากยังไงนะครับก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ